สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพามาอยู่น้ำไอ้สาธิต เด้อพี่น้องเด้อไอ้สาธิตตายสูง
สวัสดีครับ พ่อ แม่พี่น้อง ของเต้นครับของไอ้ สาธิตตาสูงครับ ไอ้สาธิตตาสูงที่ ห้าม มาเบิ่ง ไล่ หน้าสวน ผสมการเกษตรด้วยครับเด้อ การทดลองความครับ
พี่น้องไอ้สาธิตเพิ่นสิพามาส้มอัน สวน เกษตรได้อพี่น้องเด้อไรหน้าสวนผสมเด้อพี่น้องเด้อไปย่างพาเพิ่นเบิ่งพาพี่น้องเฮาเบิ่งนี่นะย่างไปเลาะนี่ล่ะ ปลูกกล้วยบ่พี่น้องนี่
แม่นครับ
โรงหยังนี่ไอ้สาธิตโรงหยังเพิ่นเฮ็ดโรงหยังนี่
โล่งอบ โล่ง อบ เขาครับ
อบข้าวบ่อบได้แต่ข้าวบ่นะอื่นอบได้อยู่บ่
ครับ แนวอื่น อบบ่ได้แล้วครับอบได้
อบได้แต่ข้าวบ่ อบข้าวหยังข้าวพันธุ์ข้าวเฮานี่บ่
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อว่าไอ้สาธิตพามาเบิ่งอัน โรงอบพันธุ์ข้าวเพิ่นว่าพี่น้อง มันแม่นอยู่บ่สาธิตคือเว้าไปโลดฮะ
แม่น
ถามมันเบิ่งคักแล้วบ่ เข้าไปได้อยู่บ่
บ่ได้แล้ว
อย่าเข้าไปได้เพิ่นล็อกไว้ได้นั่น
เพิ่นล็อกไว้อยู่
โอ้เป็นโรงอบข้าวว่าตินี่ นี่มีหยังแหน่เพิ่นปลูกนี่มีหยังหลายอย่างอยู่บ่
หลายอย่างแล้ว
มีหยังแหน่ล่ะพาเพิ่นเบิ่งด้วย มาพาเพิ่นไปเบิ่ง สวนกล้วยบ่กล้วยบ่นี่หรือหยังนี่
สวนกล้วยครับอันนี้
สวนกล้วยเด้อพี่น้องเด้อกล้วยหยังกล้วยอ่องบ่หรือกล้วยหยัง
กล้วยน้ำ
ฮะ กล้วยหยังกล้วยน้ำหยัง
กล้วย น้ำมากกับ กล้วยหอม
กล้วยว่าก็กล้วยหอม
กล้วย หอม
หอมหยังล่ะ
หอม หอมหอมหอมทองนะครับเด้อ
กล้วยหอมทอง
ครับ
โอ้กล้วยหอมทองเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับนี่
นี่บ่
นี่ครับต้นกล้วย หอม
กล้วยหอมทองบ่แนวนี่
ครับ
แม่นอยู่บ่ล่ะ
แม่นครับ
บ่แม่นตัวพ่อพี่น้องเพิ่นบ่
บ่ครับบ่
อย่าตัวเพิ่นบีบหำเด้ตัว
อันนี้มันจะมันต้นกล้วยนะเฮา
ใส่
ต้นกล้วยกล้วยอ่องกล้วย
กล้วยอ่องบ่นี่
ครับ
มันแม่นอยู่บ่ล่ะกล้วยอ่องนั่น
แม่น
จำได้คักมันบ่
ครับ
อย่าตัวเขาเด้อเขาบีบหำเด้
เอ้ย
<laughs> ฮู้จักคักอยู่บ่ ปลาจังเลี้ยงนี่
ปลาต้น
แหม่
อะไรครับ
ต้นหยังล่ะ เฮ้ยอย่าพูดเนี่ย ต้นหยัง
ต้น
ต้นหยังล่ะ คือดอกอยู่บ่
ตา
ตายบาดนี่พี่น้องเอ้ยบัด
ต้น
ขึ้นบ่ออกบาดนี่ ต้นหยังก็
อันนี้ก็ ต้น ปอ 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 ปอปอ ปอเชียงเชียงเชียงนะครับเด้อนี่
โอ้ยปอเที่ยงพี่น้องสัวสิได้ปอเที่ยง <laughs> เพิ่นปลูกเฮ็ดหยังปอเที่ยงนี่เพิ่นปลูกเฮ็ดหยัง
เพิ่นปลูกไว้ทา เฮ็ดปุ๋ย
โอ้เฮ็ดปุ๋ยพืชสดบ่
ครับ
ปุ๋ยพืชสดเด้อพี่น้องเด้อ มีปอเที่ยงพี่น้อง ปลูกไว้ เฮ็ดปุ๋ยพืชสดแล้วเพิ่นก็สิเอา หมากมันไว้แต่เฮ็ดพันธุ์พร้อมพี่น้อง
แม่นครับ
ก็ได้ปุ๋ยประโยชน์มันเลยคือได้ปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ ได้ปุ๋ยเพิ่นสิเป็นเฮ็ดปุ๋ยพืชสด แล้วก็ได้เอาหมากเอาในมันไปขยายพันธุ์ต่อไปพร้อม เพิ่นปลูกหยังอันนี้เพิ่นปลูกหยังนี่ นี่เพิ่นเฮ็ดหยังทอหยังอันนี้
นี่บ่
เออ
เพิ่น สิปลูกผัก ปลูก
ปลูกผักคือใส่ทอ
เอาใส่ เพิ่นสิให้คนมา ซุ่มมาหยังนะบัดยาม
โอ้ปลูกให้คนมาส้มยามคนมาอบรม
ครับ
โอ้เป็นศูนย์เรียนรู้
ครับ
โอ้ได้พี่น้องเด้อเพราะว่า สวนหัวหน้าเพิ่นอยู่ข้างบ้านพอดีกับไอ้สาธิตแนมเห็นเถียงไอ้สาธิตเด้อพี่น้อง เพราะว่าไอ้สาธิตเพิ่นเข้ามาดูอยู่ เพิ่นเข้ามาดูแล้วเพิ่นก็อยู่นี่ประจำเพิ่นสิรู้จักว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยัง ต้นหยังสาธิตต้นหยังนี่เพิ่นปลูกต้นหยังนี่
ต้นย่าง
ต้นย่างบ่
ต้นย่างยังครับ
โอ้ต้นย่างย่างหน้าบ่
ครับ
โอ้หลายบ่สาธิตแถวนี่ปลูกเบิดบ่เต็มเบิดเลยบ่นี่
เต็ม ครับ
โอ้ยพี่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นปลาย่างพี่น้อง ปลาย่าง
เต็ม
กับปลาหมักซิดาบ่
ครับ
เป็นปลาย่างมาเอานี้เอามาเอาหมนี่บ่ยาไปงัวก็ได้
แม่นครับ
เอามาเอาแถวนี้เพิ่นมาให้บ่
เพิ่นเห็นอยากให้ เอาออกให้มันเปลี่ยนครับ
โอ้ยอย่าให้ออกมันเปลี่ยนมันหกบ่มันมีหญ้าเนาะมันอันเฮ็ดมันหก
ครับ แม่น
โอ้บ่แพงเนาะ
ครับ
นี่เด้อพี่น้องสวนหญ้าไอ้สาธิตบ่ได้ปลูกยาก บ่สับกกไม้เพิ่นบ่ยามมันมาเอาต้นไม้มาเอาหญ้า
กะลีออก ห่างๆนะ
บ่เคยตัดกกไม้เพิ่นเที่ยบ่
ตัดอยู่
เพิ่นหายบ่บัด
ให้แล้วเพิ่น
นั่น
เฮงเมื่อ
โอ้ย ระวังเด้อมาเอาหญ้าเพิ่นเด้อระวังมันถือกกไม้เพิ่นเด้อ
เดี๋ยว แม่นครับ
นี่ต้นหยังสันนิสาธิตนี่ต้นยุ่งบ่หรือต้นหยังแม่นต้นยุ่งบ่หรือต้นหยังนี่ต้นนาน
ให้นี่ แม่น
โอ้แถวนี้ป่ายุ่งพี่น้อง
แม่นครับต้น
แถวนี้มีป่ายุ่ง
ยุ่งนะครับ
ต้นยุ่ง ไปเบิ่งข้างสาหั่นไป เป็นโรคอบเข่าตินี่
ครับ
โอ้ นั่นบ่เขาอยู่ในจานนั่นบ่
บัวเขา อันนี้นะ เขาเปียกนะ
โอ้เขาเปลือก
ย่ำ มันอันนั้นนะย่ำ
โอ้ฝนมันบ่สอดลงบ่
บัว
มันเป็นกระจกบ่
มันเป็นอันนั้นเป็น้
โอ เขาตากให้เขาแห้งบ่ให้เขามีความชื้น
งานครับ
โอ้เป็นเขาพันธุ์บ่
ครับ
คือหูจัก
เพิ่นก็ มา เพิ่นก็อันนั้น เจียวเพิ่นเจียวแล้วเพิ่น ก็เอามา ตากไว้อยู่นี่
เห็นอยู่บ่เห็นเพิ่นมันเจียวอยู่บ่
แม่น
เห็นอยู่มันบ่
ครับ
มาเบิ่งเพิ่นมาเบิ่งนำเพิ่นคู่มืออยู่
แม่น
โอ้มันอยู่ใกล้บ้านเจ้าของเลยเพิ่นเฮ็ดหยังก็เลยหูจักนำ
ครับ
ไปเบิ่งศาลไป
มี
กบแม่พันธุ์บ่
แม่นครับ
เอ้าหอยก็มีเด้สาธิต
มีครับหอย
หอยหยังนี่หอยหยัง
หอย เชอรี่กับหอยจูบแล้วผมมา
แม่นบ่ อู้หอยหลายเลยพี่น้องเด้อ มีน้ำมีหอยพี่น้อง ก็สร้างกบบ่ตินั่น
แม่นครับ อยู่ในบัว นี่บัวเครื่องนึงเกิด แม่น
มีบ่เทิงก็มีบ่
นี่ครับ
ปลากล้วยหยังคือตัวใหญ่แต่สาธิตนี่โอบมึงดูสาธิต
มักกล้วย
เข้าไปกอดมึงดู กอดหุ่มอยู่บ่ กอดออกโอบกอด หุ่มบ่
พ
ฮะ
อดีหุ่ม
พอดีหุ่มบ่
ครับ
โอ้พี่น้องได้กล้วยหยังมาต้นใหญ่แต่พี่น้องบักสาธิตกอดจนนั่นหุ่ม พุ่นน่ะเครือบักใหญ่พี่น้อง กล้วยหยังอันนี้เพิ่นฮ้องกล้วยหยัง
กล้วยอันนั้นกล้วยผ้า
พาหยังพาหยัง
พระเทพ
กล้วยพระเทพบ่
เพิ่นเอามา
โอ้กล้วยพระเทพเด้อพี่น้องเด้อไอ้สถิตว่ากล้วยพระเทพเพิ่งเด้อพี่น้องเครือมัน บ่ได้น้อยเด้อพี่น้องเครือบักใหญ่ ลำบักใหญ่พี่น้อง ลำว่ามันต้นกุงพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้กล้วยพระเทพบ่ติ
แม่นครับ
นอเพิ่นขายอยู่บ่นอมัน
ขายครับ
โอ้ขายนอบ่
ครับ
เคยมาซื้ออยู่บ่
ก็ซื้อกับเพิ่นลุง ลุงเหลียวกับว่า ที่มาเอาไปแล้ว
โอ้ลุงเลี้ยวสิมาเอานี้
ของ อะไรกับมา ซื้อเอาอยู่ด้วยไอ้ตัว
ไอ้ตู้ก็มาเซลนี่
แม่น
โอ้พี่น้องเด้อเพิ่นน่ะ อันนี้กล้วยพี่น้องกล้วยพระเทพเพิ่นว่าอันหยังสาธิตหยังตัวนี้แม่นหยังนี่ นี่แม่นหยังนี่ล้อหยังนี่
นี่บ่
เออ
ล้อใจสูบน้ำครับ
ได้สูบน้ำบ่
ครับ
มันสูบได้จังไดล่ะนี่
สูบ มันใส่
ใส่หยัง
พระ พลังงานแสง อาทิตย์ครับ
ใส่พลังงานแสงอาทิตย์บ่
ครับ
โอ้แดดออกมันไหลเลยบ่นี่
มัวกะห้อง ต้องไหนมา เปิดออกพี่ครับ
โอ้มาเปิดซะก่อน
ครับ
เคยเห็นเพิ่นเปิดอยู่บ่ เคยเบิ่งบ่ยามเพิ่นเปิด
เบิ่ง
ไหลเลยมันบ่น้ำน่ะ
ไหล
จักบาทแล้วเพิ่นว่าถามเพิ่นเบิ่ง
ผมก็ บ่ได้ถาม ราคา
บ่ได้ถามราคาเพิ่นติ
แม่นครับ
เอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยมีสุอย่างเด้พี่น้องเด้อ ไปลงปุ๋ยไป
น้ำมักปุ๋ยก็
ปุ๋ยหยังนี่ปุ๋ยหยังนี่สาธิต
อันนี้ครับ
เออ
เพิ่น เอา เกลือกับอันนั้น กับฝุ่นมาหมักใส่กันครับ
แกบกับขี้งัวนี่บ่
ครับ
เอาคือหูจัก
นั่นเอ้เพิ่นเอามา เพิ่น เอาออกจากนั้น
โอ้ใส่มาเบิ่งหม่องเพิ่นหมักอยู่ไป เพิ่นหมักไว้เซิงไหน โอ้มีโรงมันมีบ่หมักบ่ โอ้
นี่เด้
โอ้เพิ่นหมักไว้นี่
ครับ
โอ้หมักไว้นี่แล้วเอามาไว้นี่บ่
แกบก็เอามานี่
โอ้ลุงสีก็มี
ครับ
โอ้พี่น้องมีลุงสีผมเด้อพี่น้องเด้อ มีครบทุกอย่างเลยพี่น้องหม่องนี้นั่น สาธิตเขามาตลอดบ่เบิ่งตลอดบ่
มา
ได้ความรู้อยู่บ่
ก็ได้อยู่
โอ้ได้ความรู้ไปพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งไป อันนี้เป็นปุ๋ยหมักบ่ติ
แม่นครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยสาธิตมันบ่ได้ซ้ำหนึงเด้พี่น้อง มันบ่มีงัวเลี้ยงส่งมันก็มาศึกษา ศูนย์เรียนรู้เด้พี่น้อง เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้อันหัวหน้าเกษตรเพิ่น สาธิตก็มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งนี่ แปลงสาธิตเบิ่งเพิ่นพี่น้อง สาธิตสามารถเป็นวิทยากรได้เด้พี่น้องเด้อ พาเบิ่งได้พี่น้อง
นี่ครับ
ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งก็ติดต่อมาทางสาธิตได้พี่น้องเด้อสาธิตพามาหาหัวหน้าเพิ่น อันนี้ต้นหยังนี่
ต้น ผักอันนั้นนะครับ
ผักหยังอ่ะ
ผักซี่
แม่นบ่สาธิต
แม่นครับแม่น
ผักชีอยู่ไสอยู่นี่
ผัก
อย่ามั่วอย่า
บ่แม่นอยู่มัน
หน่อไม้ฝรั่งบ่แม่นบ่หน่อไม้ฝรั่ง โอ้ยถามหัวหน้าเพิ่นใหม่เด้อบัดเด้อ หน่อไม้ฝรั่งเด้นี่สาธิต เฮ้ยมันบ่แม่นเด้มันเข้าใจผิดแล้วบาดนี้ นี่แหละหน่อไม้ฝรั่งนั่นบ่แม่นผักชีสร้างเด้
เออบ้านบ้าน
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นมันคือกันซื่อๆมันคือกันซื่อๆ
บ้านมันอะไรละ
บ่แม่นผักชีสร้างเด้หน่อไม้ฝรั่ง
เห็นไหมครับ
เออหน่อไม้ฝรั่ง โรคหยังเพิ่นอันนี้ ศูนย์เรียนรู้ฐานเรียนรู้ได้พี่น้องเด้อนี่
อันนี้ว่า
เออ
เพิ่นที่
พี่น้องพ่อแม่พ่อพี่น้องอยากมาศึกษาหาความรู้เด้อพี่น้องเด้อเข้ามานี่เด้อ เพิ่นมี
เฮ็ดโล่งเก็บ
วิทยากรเด้อพี่น้องให้ความรู้อยู่บ้านฟังแดงพี่น้องบ้านฟังแดงสุขเกษม
อันนั้น
อำเภอบางโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เป็นศูนย์เรียนรู้ใหญ่พี่น้องในอำเภอบางโคน พี่น้องสนใจอยากมาเรียนรู้เรื่องเกษตรเด้อพี่น้องเด้อปลูกพืช เลี้ยงปลาทุกอย่างพี่น้อง
ทุกอย่างเลย
เออมาหาไอ้สาธิตไอ้สาธิตพามาหัวหน้าเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สวนหยังสาธิตตัวนี้แปลงเรียนรู้หยังตัวนี้
อันนี้ว่า
แปลงหยังนี่
ผักครับ
ผักหยังล่ะ
ผักขนาดครับ อันนี้
ผักหยังผักหยังนี่
กะหล่ำนะครับนี่
กะหล่ำบ่นี่
ครับ
โอ้ ข้างในเป็นผักชีหรือผักหยังล่ะ
ผักซี่ครับผักขนาด
ผักคะน้าไป
ผักกาดผักบัว
กาดผักบัวมีทุกอย่างพี่น้อง
นี่เนี่ยนะครับ
ฟังนี่ก็เป็นอันสวนอันเป็น หมากสีดาสีดาเนาะ
สีดา
หมากฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งนะครับ
เป็นฝรั่งมันคนไทยเด้อพี่น้อง อันนี้หยังสาธิตนี่
ฟางครับ
ฟางโล่งฟาง
โล่งเก็บอันเพิ่นไว้ฟาง
เพิ่นว่าเฮ็ดหยังฟางนี่
เพิ่นเสียไปหาปู หา ปูห้อง เงา
ห้องเงาไม้เอาบ่ไม่ไว้ให้งัวบ่
บัวครับ
เอา โอ้เอาไว้ให้ปลูกกกไม้
ครับ
บ่นึกว่าไว้ให้งัวบ่แม่นเนาะสาธิตเนาะ
บัวครับ
ไผมีหม้องใดอีกแน่พาเบิ่งบัดนี้ไป
เพิ่น บ่
มาเด้อพี่น้องเด้อตามอาสาธิตมาเด้อเพิ่นสิพามาเลาะเบิ่งอัน สวนเกษตรผสมผสานพี่น้อง มะพร้าวบ่นี่แม่นมะพร้าวอยู่บ่นี่
แม่นครับ
โอ้มะพร้าวตะไคร้พี่น้อง จักไรพื้นที่เพิ่นอยู่นี่จักนำเพิ่นอยู่บ่ ทั้งเบิดนี่
ทั้งเบิดบ่
เออ บริเวณนี้ละบริเวณนี้ละ
อ้อมมื่อนี่
อ้อมเบิดนี่
10 10 10 10 13ใน
13ไร่ โอ้สาธิตนี่ฮู้ไปเบิดซุอย่างเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ซ้ำหนึงนี่สาธิตเอ้า มะพร้าวพันธุ์ใดนี่สาธิตคือเป็นจังซี่
มัน
ฮะ พันธุ์หยังนี่
พันน้ำหอม
พันธุ์น้ำหอมบ่
น้ำหอมครับ
เป็นหน่วยแนวนี้บ่
แต่
แต่จังไดบัดนี้
ว่ามันบ่สมบูรณ์นะครับ
โอ้ยมันบ่สมบูรณ์มันเป็นแนวนี้ว่าติ
ครับ
ไปลงไปทางใต้เพิ่นเบิ่ง เด้อพี่น้องเด้อตามวิทยากรลงไป ไอ้สาธิตนี่เป็นวิทยากรเด้อพี่น้อง สามารถ ให้ความรู้ได้พี่น้องบอกได้เพราะว่าเพิ่นเข้ามาดู เขามาตลอดบ่ยามว่างเขามาเลยแม่นบ่
แม่นครับ
เพิ่นบ่ให้ตัวเพิ่นบ่ห้ามตัว
บ่ได้ทำ
บ่ได้ห้ามมันบ่เขามาเรียนรู้ได้แม่นบ่
แม่น
เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ไม่ใช่ก็อันเหลืองๆนี่
ต้นปอ เที่ยงครับ
โอ้ปอเทือง เหลืองอารามเลยพี่น้องส่วนกำลังออกดอก ข้างหน้ามันเพิ่นใส่ต้นกล้วยพี่น้องใส่ต้นกล้วย อันนี้ก็กล้วยบ้านเฮาแม่นบ่สาธิต
แม่นครับ
โอ้เป็นศูนย์เรียนรู้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าไอ้สาธิตเราอยู่ใกล้เฮือนเพิ่นหูจักเบิดพี่น้อง อันนี้ก็ฐานหนึงพี่น้องฐานเรียนรู้คือกันอันนี้ศูนย์เรียนรู้ ฐานจักรกลเกษตรพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ละ
ไอ้สาธิตพามาเบิ่งพี่น้อง โรงหยังอันนี้
โรงเห็ด
โรงเห็ดบ่
โรงเห็ดนาง
นางหยังนางล่มนางฟ้า
เห็ด นางล่มครับ
โอ้โรงเห็ดนางล่มเด้อพี่น้องนี่มีเห็ดบ่นี่นี่
บ่ครับ
โอ้ไป
ข้าเจ้า พักมันก่อน พัก
หกหยัง
6 เดือน
โอ้พักไว้6 เดือนก่อนมันเขาเจ้าปลูกมาแล้วนาเมื่อกี้นี่เขาเจ้าพักแล้วโอ้ไป อันนี้โรงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อเห็ดนางฟ้านางล่ม แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นช่วงเพิ่นพักพี่น้อง
เพิ่นพัก
เพิ่นพักโล่งไว้ก่อน
มัน
หลายอย่างพี่น้องหลายอย่างพี่น้องนี่ศูนย์เรียนรู้เพิ่น มีป้ายผมเด้อพี่น้องเด้อ
อันนั้นบ่ได้นะมัน
บ่ มันเป็นจังได
มัน เฮ็ดต่อเฮ็ด อันนั้นกันบ่ ได้ครับ
โอ้เฮ็ดต่อกันบ่ได้ต้องพักซะก่อน
แม่นครับ
เด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง ยังหลายอยู่พี่น้องยังหลายอย่างหลายแนวเด้อพี่น้องยังสิบ่ไปบ่ทั่วบ่ถึงมื้อนี้ก็ เวลามันก็จำกัดพี่น้อง ก็สิพาอ้ายสาธิตลาพี่ลาน้อง ช่วงนี้ก่อนคลิปหน้าจังพาไปเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ติดตามอ้ายสาธิตไว้ สิพาอ้ายสาธิตมาพามา ให้ความรู้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอาบอกพี่น้องดูสำหรับคลิปนี้ดู
สำหรับคลิปนี้ก็
ขอจบ
ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ
คลิปหน้า
คลิปหน้า
มาเจอ
จัง เจอกับไอ้
สาธิต
ไอ้สาธิตตาสูงไหมครับ ก็ ขอ
จบไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ